วัสดีครับแฟนเพจ T N T Gadget Shop นะครับ วันนี้ทำรีวิวนะครับ ติดฟิล์ม Realme นะครับ หก Pro นะฮะ งานตรงรุ่นนะครับ กระจกเต็มจอแบบด้านนะครับ อ่านะครับ โอเคครับ ซูมมาดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดหน้าจอเรียบร้อยนะฮะ อย่าให้มีฝุ่นนะครับ อ่าครับผม อันนี้เป็นงานตรงรุ่นนะฮะ ฟิล์มกระจกเต็มจอนะครับ แบบด้านนะฮะ เต็มจอสำหรับสาวกเกมนะฮะ ที่หาหากันนะฮะ Realme หก Pro นะครับ อ่า นะครับ โอเค อ่า เบื้องต้นนะครับ ก็วางเซ็นเซอร์นะฮะ ขอบบน ตัวนี้เนื้อฟิล์มนะครับ จะเป็นงานด้านนะครับ ก็คือจะเจาะรูกล้องหน้านะครับ จะไม่เหมือนงานนิรภัยหน้าจอนะฮะ ถ้านิรภัยหน้าจอ ห้า ดี เก้า เอช นะครับ ขอบมนจะไม่ไม่เจาะรูให้ตัวเลนส์กล้องหน้านะครับ เพราะว่า ตัวกระจกด้านนี้ต้องเจาะ เพราะว่าความด้านของ เนื้อฟิล์มมีผลกับ ความสว่างกล้องหน้านะครับ อ่า นะฮะ เบื้องต้นนะฮะ วางในตำแหน่งนะครับ ผมจะกดที่ฟิล์มหัวด้านบนก่อนนะครับ นะฮะ ด้านล่างยกค้างไว้นะฮะ ถ้าได้ตำแหน่งที่เหมาะสมพอดีแล้วนะครับ ก็ปล่อยนะฮะ วางด้านล่างเลยนะครับ เนื้อกาวก็จะวิ่งลักษณะนี้นะฮะ อ่า นี่ฮะ การติดฟิล์มกระจกกาวเต็มทั้งแผ่นแท้นะฮะ เนื้อกาวดีจะวิ่งเองนะครับ นะฮะ อ่า แทบจะไม่ต้องทำอะไรนะครับ นะฮะ เนื้อกาวจะวิ่งเองไปซะส่วนใหญ่นะครับ ที่เหลือนะฮะ เราก็ใช้ อ่า ผ้านะครับ อ่า นะฮะ กด ลองจากปลายนิ้วนะครับ ทำการกดนะฮะ เพื่อไล่อากาศนะครับ อ่า นี่นะฮะ อ่า นะครับ เบื้องต้นนะฮะ เหมือนผมจะวางเอียงนิดนึงนะครับ ทีนี้จะทำการยกฟิล์มนะครับ เพื่อที่จะวางใหม่นะฮะ เนื้อกาวเราสามารถยกได้นะครับ อ่า นี่ฮะ ยกแบบลักษณะนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ อ่า ให้กาวคลายตัวนะฮะ แล้วก็วางใหม่นะครับ อ่า ผมวางต่ำไปนิดนึงครับ อ่า โอเค อันนี้ก็จะได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ก็เช่นเดิมนะฮะ ตัวเนื้อกาวเต็มแผ่นนี้ลูกค้าสามารถยกวางใหม่กาวไม่เสียนะครับ อ่า นะครับ นี่นะฮะ อ่า เหมือนเดิมครับ กาวก็จะวิ่งนะฮะ อย่าให้ฝุ่นเข้านะครับ เนี่ยฮะ ครับผม ง่ายๆนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ ก็เศษผ้ามีเอาไปให้นะครับ ลูกค้าก็ใช้ อ่า รองปลายนิ้วนะครับ แล้วก็รีดอากาศนะครับ ด้านข้างออกนะฮะ นี่ฮะ ครับ ติดง่ายๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็แง้มนิดนึงนะครับ แล้วก็ ใช้ไปเล็บกดนะครับ นะครับ แง้มข้างนิดนึงนะครับให้อากาศด้านนอกวิ่งเข้าด้านในนะครับ นะฮะ โอเค ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ดูความการทัชสกรีนของจอนะฮะนี่ฮะ ทัชลื่นนะครับ นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ อลองซูมดูนะครับชิ้นงานนะครับฟิล์มกระจกเต็มจอนะฮะแบบด้านนะครับ Realme หก Pro นะครับตรงรุ่นนะครับอ่าครับผม นะฮะ สีจอสว่างสดใส เช่นเคยนะครับ โอเคครับรีวิวนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับท่านลูกค้าที่สนใจนะครับสั่งฟิล์มไปติดนะครับ สินค้าเพจจัดส่งฟรีนะครับขนส่งเอกชนแฟลตนะฮะ สนใจสินค้ารุ่นไหนฟิล์มกระจกด้านเต็มจอนะครับหรือฟิล์มกระจกเต็มจอใสแบบลดรอยนิ้วมือนิรภัยหน้าจอทักเข้ามาถามได้นะครับแอดมินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ